หนึ่ง สวัสดีครับ วันนี้ท้อปจะมาเล่าให้ฟังว่าอักษรไทยเอามาจากอักษรเขมรจริงหรือ และเขมรปัจจุบันคือขอมในอดีตจริงหรือ ก่อนอื่นเรามาดูประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เราอยู่กันนี่ก่อนนะครับว่าพื้นที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เราอยู่นี้นะครับก็เป็นพื้นที่ที่มีประชากรที่อาศัยอยู่ในแถบนี้แต่โบราณโบราณนานกาลมาแล้วล่ะเราก็จะเห็น ประวัติศาสตร์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นบ้านเชียงไม่ว่าจะเป็นเมืองโบราณต่างๆที่มีอายุนับเป็นพันๆปีที่อยู่ในแถบนี้นะครับ ซึ่ง ในอดีตนั้น ก็อยู่ตรงกลางระหว่างอินเดียกับจีน ก็หมายความว่ามีการถ่ายเทวัฒนธรรมจากอินเดียไปจีนมีการค้าการขายจากอินเดียไปจีนพื้นที่เหล่านี้ก็อยู่ตรงกลางครับซึ่งในโบราณโบราณที่ผ่านมาก็ยังไม่มีการบันทึกจดประวัติศาสตร์อะไร จนกระทั่งการถ่ายเทวัฒนธรรมจากอินเดียไปจีนจากจีนมาอินเดียเนี่ย เริ่มมีการจดบันทึกทั้งทางฝั่งจีนแล้วก็ฝั่งอินเดียจดบันทึกว่าพื้นที่แถบนี้คืออะไรมีการถ่ายเทอะไรมีการค้าขายอะไรมีประชากรอะไรอยู่บ้างนะครับ ทีนี้ในยุคต่อๆมาก็จะมีอาณาจักรที่เป็นเรื่องเป็นราวมีการบันทึกไว้เป็นอักษรเนี่ยนะครับก็เริ่มอยู่ที่ประมาณราวคริสตศตวรรษที่หนึ่งนะครับก็ประมาณคศหนึ่งร้อยนะครับประมาณคริสตศักราชที่หนึ่งร้อยก็ถ้าคิดเป็นพศพุทธศักราชแบบไทยๆเราก็ต้องเอาห้าสี่สามไปบวกก็ตีซะประมาณปีประมาณปีพศหกร้อยกว่าๆนะครับก็มีอาณาจักรที่เป็นเรื่องเป็นราวที่มีการบันทึกทั้งทางฝั่งจีนและทางอินเดียเนี่ยเรียกว่าอาณาจักรฟูนันนะครับก็คือเป็นอาณาจักรที่อยู่ในลุ่มแม่น้ำโขงตอนล่างนะครับนึกภาพตามผมขึ้นภาพให้ดูนะครับเป็นลุ่มแม่น้ำโขงตอนล่างแล้วก็พื้นที่จังหวัดทางใต้ของกัมพูชาก็คือใต้โตเลสาบไปนะครับแล้วก็ทางตอนใต้ของเวียดนามนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์กลางทางการค้าทางทะเลเห็นไหมครับก็เชื่อมอินเดียและจีนไงเห็นไหมครับอยู่อยู่ตรงกลางเป็นคาบสมุทรเป็นแหลมลงมาอยู่ตรงกลางนี้แล้วก็เป็นจุดผ่านสินค้าระหว่างอินเดียและจีนประมาณนี้นะครับก็อยู่มาอีกประมาณหกร้อยปีนะครับอาณาจักรฟูนันที่ว่านี้ก็มีการเสื่อมอำนาจลงนะครับก็มีอาณาจักรใหม่ที่ชื่อว่าอาณาจักรเจนละขึ้นมาในพื้นที่นี้นะครับส่วนพื้นที่ทางเหนือทางตะวันตกของฟูนันเดิมนะครับที่พัฒนาเป็นเจนละเนี่ยก็มีชนพื้นเมืองที่รับวัฒนธรรมจากทางอินเดียเข้ามาแล้วก็มีความเข้มแข็งก็เกิดขึ้นเป็นอาณาจักรเหมือนกันเรียกว่าอาณาจักรมอญทวารวดีนะครับก็อยู่ในช่วงคริสตศตวรรษที่หกเป็นต้นมาเนี่ยนะครับก็บวกไปอีกห้าร้อยสี่สิบสามปีนะถ้าเราจะคิดเป็นพุทธศักราชนะครับก็ในช่วงเดียวกันนี้แหละช่วงในระหว่างที่ฟูนันเสื่อมอำนาจเจนละขึ้นมาเรืองอำนาจ อีกทางฝั่งหนึ่งทางเหนือก็มีมอญทวารวดีเรืองอำนาจขึ้นมาเข้มแข็งขึ้นมานะครับ ทีนี้เราจะเห็นภาพทางภูมิศาสตร์ชัดเจนขึ้นนะครับว่าฝั่งซ้ายก็เป็นทางมอญทวารวดีฝั่งขวาก็เป็นขอมที่แผ่อิทธิพลไปถึงเจนละข้างล่างนะครับเห็นภาพสองภาพชัดเจนในทางภูมิศาสตร์แล้วทีนี้กลับมาเรื่องภาษาบ้างครับ ทางทวารวดีทางมอญทวารวดีเนี่ยก็รับวัฒนธรรมจากอินเดียมามีการจดบันทึก มีการค้าการขายแล้วก็เก่งทางศิลปะวัฒนธรรมเก่งทางการเทคโนโลยีต่างๆที่เริ่มมีขึ้นที่ทวารวดีที่มอญทวารวดีนี้นะครับทีนี้ก็มีการจดบันทึกครับ การจดบันทึกที่ว่าก็เป็นภาษาอะไรอ่ะก็เป็นภาษาอินเดียไงครับมาจากอินเดียเนาะซึ่งเขาก็จดบันทึกด้วยอักษรที่เรียกว่า อักษรปัลลวะครับ อักษรปัลลวะคืออะไรอักษรปัลลวะก็คืออักษรอินเดียนั่นแหละเป็นอักษรจากทางอินเดียตอนใต้นะครับรายละเอียดท่านก็ลองค้นหาดูนะครับปัลลวะนะครับ ก็เป็นอักษรอินเดียตอนใต้ซึ่งอักษรปัลลวะเนี่ยก็บันทึกเป็นภาษาสันสกฤตภาษาบาลีนะครับนี้พอมาถึงทางมอญทางทวารวดีก็อย่างที่บอกว่าก็เก่งทางศิลปวิทยาเก่งทางวัฒนธรรมทางมอญทวารวดีเนี่ยก็มีการคิดค้นอักษรมอญขึ้น โดยก็ปรับจากปัลลวะนั่นแหละนะเพราะทางอินเดียเนี่ยก็พูดอย่างหนึ่งใช่ไหมทางเราเนี่ยทางมอญเนี่ยก็มอญทวารวดีนี่ก็พูดอีกอย่างซึ่งนักประวัติศาสตร์เชื่อว่าก็น่าจะเป็นการพูดด้วยภาษามอญนะครับนี้พอพูดด้วยภาษามอญอักษรที่ใช้เนี่ยจากปัลลวะก็มีการคิดประดิษฐ์เพื่อให้มันเหมาะกับคำพูดของชาวมอญของชาวทวารวดีนี้ไว้จึงมีอักษรที่เรียกว่าอักษรมอญขึ้นนะครับนี่ครับเป็นอักษรที่หนึ่งแล้วนะอักษรมอญนะอีกฝั่งหนึ่งก็มีอักษรเหมือนกันครับก็เป็นอักษรขอมขอมเนี่ยเก่งเรื่องทางการทหารและการเมืองการปกครองนะครับซึ่งอักษรขอมมาจากไหนก็พัฒนามาจากอักษรปัลลวะนั่นเองนะครับแล้วเรารู้ได้ไงว่าพัฒนามาจากอักษรปัลลวะก็ลักษณะการเขียนบางคำบางตัวเนี่ยระหว่างอักษรขอมกับอักษรมอญเนี่ย คล้ายกันคล้ายกันก็มันพูดคล้ายกันนะคนมันอยู่ใกล้กันเพราะฉะนั้นภาษาที่คิดประดิษฐ์ออกมาให้มันง่ายมันสะดวกมันเข้าใจในพื้นที่พื้นถิ่นของเราเนี่ยมันก็เลยมีความคล้ายคลึงกันอยู่นะครับแล้วทั้งสองภาษาเนี่ยทั้งภาษามอญภาษาขอมเนี่ยนะครับ ก็มีเรื่องของภาษาสันสกฤตภาษาบาลีเนี่ยเข้าไปแทรกอยู่ด้วยนะครับแล้วก็มีอักษรบางตัวเหมือนกันไงซึ่งมาจากปัลลวะเหมือนกันจึงสรุปได้ว่าทั้งสองอักษรเนี่ยทั้งอักษรมอญอักษรขอมเนี่ยมาจากที่มาเดียวกันคืออักษรปัลลวะครับ เอาละครับ ก็มีสองชนชาติอยู่ติดกันชนชาติมอญกับชนชาติขอมซึ่งอย่างที่ผมบอกคือขอมเนี่ยเก่งเรื่องการทหารเก่งเรื่องการเมืองการปกครอง ก็มีการแผ่อิทธิพลระหว่างกันแต่ส่วนใหญ่ก็ขอมก็แผ่ไปถึงมอญถึงทวารวดีถึงอะไรนี่นะครับ ก็อิทธิพลขอมก็กินมาถึงทางตะวันตกนี่ด้วยนะครับก็คือกินข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาแล้วนะครับมาทางฝั่งนี้นะครับหลักฐานที่จะพบว่า วัฒนธรรมขอมกินมาทางนี้ก็เช่นพระปรางสามยอดที่ลพบุรีนะปางแขกที่ลพบุรีเป็นต้นนะครับหรือว่าอย่างทางโคราชก็มีปราสาทหินพิมายนี่สำคัญมากเดี๋ยวเราให้ฟังต่อนะครับ ซึ่ง พอขอมแผ่อิทธิพลมาอย่างนี้ครับ ในระหว่างนั้นครับ นักประวัติศาสตร์เชื่อว่ามีชนชาติอีกชาติหนึ่งครับเป็นชนพื้นเมืองที่อพยพมาตามลำน้ำโขงครับลำน้ำปิงวังยมน่านมาจากทางจีนตอนใต้ครับคนเหล่านี้พูดด้วยอีกภาษาหนึ่งที่ไม่ใช่ภาษาขอมแล้วก็ไม่ใช่ภาษามอญด้วยคนเหล่านี้นักวิชาการเรียกว่าเป็นภาษาพูดไทยกระได อ่าภาษาพูดไทยกระไดความเชื่อนี้ก็มาจากหลักฐานว่าทางตอนใต้ของจีนเนี่ยก็มีคนพูดลักษณะไทยกระไดนี่แหละไทยกระไดก็คือนี่แหละเหมือนที่ไทยพูดเหมือนที่ลาวพูดอย่างเงี้ยนะครับไล่ลงมาเป็นชาวลาวก็พูดลักษณะคล้ายไทยกระไดอย่างนี้เหมือนกันลงมาเป็นชาวไทยสยามก็พูดด้วยไทยกระไดนี่เหมือนกัน นักวิชาการนักประวัติศาสตร์จึงเชื่อว่าคนที่พูดในภาษาไทยกระไดเนี่ยอพยพมาจากทางจีนตอนใต้ก็มาไล่มาทางลาวทางไทยมาถึงตรงนี้นะครับทีนี้ด้วยความที่เป็นชาวอพยพมาก็มีศิลปะวิทยาการมีเทคโนโลยีติดตัวมาด้วยนะครับด้วยศิลปะด้วยเทคโนโลยีที่มานะครับคนกลุ่มนี้ก็มีความเข้มแข็งขึ้นครับซึ่งก็ตัดภาพไปเลยต่อมาก็มีการตั้งรัฐสุโขทัยขึ้นเมื่อราวปีพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสองนะครับ ในสมัยนั้นนะครับ ก็ ก็อย่างที่บอกเนาะมีภาษาพูดของตัวเองนะครับทางนี้เขามีอักษรมอญอยู่เขามีมีอักษรขอมอยู่นะอักษรขอมซึ่งอักษรขอมในกินทางอักษรมอญมาแล้วเพราะว่าแผ่อิทธิพลมานะครับ พอมีการตั้งรัฐสุโขทัยขึ้นนะครับในอีกประมาณ สี่ถึงห้าสิบ ปีต่อมานะครับก็มีการคิดประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นในสมัยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับก็เมื่อประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า นะครับรู้ได้ยังไงว่ามีการประดิษฐ์อักษรไทยก็ปรากฏหลักฐานคือศิลาจารึกหลักที่หนึ่งครับที่ค้นพบที่จังหวัดสุโขทัยครับบริเวณเนินปราสาทเก่านะครับที่สุโขทัยนะครับโดยท่านที่ค้นพบก็คือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นั่นเองนะครับท่านค้นพบในสมัยที่ท่านยังทรงผนวดอยู่ซึ่งหลักศิลาจารึกหลักที่หนึ่งหลักนี้เนี่ยแหละปัจจุบันเก็บรักษาอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครนะครับกรุงเทพมหานครที่ผมเคยมีคลิปเล่าให้ฟังแล้วว่ามีอะไรอยู่บ้างนะครับ ซึ่ง ก็เป็นการพัฒนาครับจากอักษรมอญนะครับพระขุนรามพัฒนาจากอักษรมอญแล้วก็อักษรขอมที่ที่มาจริงๆมันมาจากไหนมาจากอักษรปัลลวะนี่แหละแล้วก็เรียกอักษรที่ประดิษฐ์ใหม่ว่าลายสือไทยนะครับลายสือไทยนี่ก็ปรับอักษรมอญอักษรขอมอักษรปัลลวะให้มาเหมาะสมกับคำพูดคำจาของภาษาไทยกระไดที่ใช้เนี่ยนะครับซึ่งจุดนี้ครับก็เริ่มมีการเรียกว่ายุคนี้เป็นยุคประวัติศาสตร์ของชาติไทยจากการศึกษาการสร้างการศึกษาในการสร้างชาติประวัติศาสตร์เริ่มในสมัยนี้ครับซึ่งในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งนี้เองก็มีการบันทึกพระราชประวัติของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชตัวอย่างเช่นก็พ่อกูชื่อขุนศรีอินทราทิตแม่กูชื่อนางเสืองเนี่ยเป็นต้นนะครับที่บอกว่าท่านเป็นใคร พ่อท่านเป็นใครแม่ท่านเป็นใครสุโขทัยนี้ดีในน้ำมีปลาในนามีข้าวใครใคร่ค้าช้างค้าค้าม้าค้าอันนี้อยู่ในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งทั้งนั้นนะครับพอพูดถึงเรื่องการประดิษฐ์อักษรไทยพูดถึงเรื่องภาษาไทยแล้วก็อดที่จะต้องพูดถึงเพื่อนร่วมวัฒนธรรมในการใช้ภาษาไทยกระไดไม่ได้ก็คือภาษาลาวนะครับภาษาลาวนี่ก็เห็นไหมครับพูดคล้ายกันเลยจะไม่คล้ายกันได้ยังไงนะครับถ้าจากหลักฐานที่นักประวัติศาสตร์เชื่อถือเนี่ยก็เชื่อว่ามาจากที่เดียวกันนั่นแหละนะครับมาจากที่เดียวกันเพราะฉะนั้นก็เลือกตั้งถิ่นฐานเอาก็ตรงนั้นก็เป็นทางลาวใช่ไหมครับแล้วก็ตรงมาถึงแม่น้ำเจ้าพระยานี่ก็เป็นไทยสยามนะครับก็มาจากที่เดียวกันนะเนาะแล้วอาณาจักรล้านช้างเนี่ยครับก็ได้เริ่มมีการสถาปนาขึ้นโดยพระเจ้าฟ้างุ่มนะครับก็เมื่อราวปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ก็อยู่ร่วมสมัยกับทางสุโขทัยเนี่ยนะครับทีนี้อักษรลาวครับก็เป็นอักษรที่มีการพัฒนาขึ้นมาจากอักษรไทยน้อยนะครับหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอักษรลาวเดิมนะครับซึ่งเริ่มพัฒนาขึ้นในสมัยราชวงศ์ล้านช้างเมื่อประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย อะไรทำนองนี้นะครับโดยได้รับอิทธิพลจากอักษรไทยโบราณที่มาจากทั้งอักษรมอญไงที่พ่อขุนรามคำแหงท่านประดิษฐ์แล้วก็อักษรขอมอีกต่อหนึ่งซึ่งสุดท้ายแล้วมาจากอักษรอะไรครับก็มาจากอักษร ปัลลวะนั่นเองครับ ทีนี้จะจะมีการเคลมของเพื่อนบ้านชาวเขมรในปัจจุบันว่าเฮ้ยของโบราณมันก็เขมรนี่แหละเพราะฉะนั้นอักษรขอมที่ว่าก็อักษรเขมรอันนี้ให้กลับไปคิดใหม่นะครับเพราะว่าอาณาจักรขอมเนี่ยมันมีความเข้มแข็งมาจากทางไทยนี่จ้ะแล้วอาณาจักรฟูนันจักรเจละอยู่ใต้โตเลสาบไปครับอาณาจักรขอมที่ว่าเข้มแข็งเนี่ยมันรุ่งเรืองอยู่ทางนี้อยู่ทางเพชรบูรณ์อยู่ทางนครราชสีมาหรือโคราชเนี่ยนะครับอยู่ทางลพบุรีทางนี้จ้านะครับพิสูจน์ยังไงก็เอาเลยนะ ปราสาทนครวัดเนี่ยที่ภูมิใจนักหนาเนี่ยว่ากำแพงมีทุกอย่างเนี่ยนะครับ สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่สองในช่วงต้นของคริสตศตวรรษที่สิบสองนะครับก็ราวพุทธศตวรรษที่สิบหกต่อสิบเจ็ดเลยนะอะไรประมาณนี้นะครับแต่ปราสาทหินพิมายครับที่อยู่ที่โคราชครับพี่น้องครับมีหลักฐานว่าสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง หนึ่งก็มาก่อนสองถูกไหมเราพุทธศตวรรษที่สิบหกนะครับหรือก็ช่วงระหว่างตั้งแต่ปีพศหนึ่งพันห้าร้อยเอ็ดเป็นต้นมานะครับสร้างก่อนนครวัดเกือบร้อยปีนะและยังไม่พอนะครับ พอพระเจ้าสุริยวรมันที่สองท่านไปสร้างนครวัดในที่ว่าเกือบร้อยปีเนี่ยนะครับท่านก็ยังทำถนนนะจากนครวัดขึ้นมาที่ปราสาทหินพิมายด้วยนะคิดดู เรียกเส้นทางนี้ว่าเส้นทางราชมัคคาท่านทำขึ้นมาครับทำไมครับก็เป็นเส้นทางจากพระนครเนี่ยขึ้นมาที่พิมายเห็นไหมซึ่งมันมีความเจริญรุ่งเรืองนะถ้าทางพิมายไม่มีความสำคัญหรือไม่เจริญรุ่งเรืองกว่าเนี่ยท่านจะสร้างถนนขึ้นมาทำไมมีหนำซ้ำถนนราชมัคคาเนี่ยตลอดเส้นทางครับ ก็มีปราสาทหินที่สร้างขึ้นด้วยนะเป็นธรรมศาลาเป็นอโลคยาสารก็คือเป็นที่ที่ประชาชนที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยสามารถพักแรมสามารถค้างแรมได้นะครับ ซึ่งในเขตประเทศไทยเนี่ยก็มีอยู่หลายปราสาทนะก็ได้แก่ปราสาทกูศิลาที่โคราชนะครับปราสาทห้วยแคนที่โคราชปราสาทบ้านสำโรงปราสาทหนองตะเปล่งปราสาทหนองปล่องนะครับปราสาทหนองกงหรือโคกปราสาทปราสาทบ้านบุปราสาทถมอนะครับอันนี้อยู่ที่บุรีรัมย์แล้วก็ปราสาทตาเมือนอยู่ที่สุรินทร์อีกสามปราสาทอยู่ในเขตกัมพูชานะครับนี่ก็ไม่พูดถึงยังไม่เชื่ออีกถ้ายังไม่เชื่อแล้วจะบอกว่าขอมคือเขมรผมถามอย่างนี้ครับ ที่เรารู้เราเห็นหลักฐานมีเลยนะโบราณสถานที่ลพบุรีมีปางสามยอดไหมมีเป็นขอมไหมขอมชัวร์ๆขอมแน่ๆอยู่แล้วมีปางแขกขอมไหมขอมแน่นอนนะที่พิมายปราสาทหินพิมายที่บอกสร้างก่อนนครวัดขอมไหมก็ขอมนะเนี่ยจากลพบุรีจากโคราชจากพิมายเนี่ยที่ว่าเนี่ย ผมถามจริงๆ ตอนนี้มีร่องรอยการพูดเขมรของคนแถวนั้นไหม ไม่มีครับ ซึ่งที่ว่ามาเนี่ยทั้งลพบุรีทั้งพิมายไม่ได้มีการกวาดต้อนผู้คนไปไหนนะหรือไม่ได้มีการกวาดต้อนผู้คนจากที่ไหนมาอยู่ตรงนี้นะนะครับก็เป็นชนดั้งเดิมเลยมีพูดเขมรไหมล่ะ ไม่มีนะครับไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้นจะเคลมอะไรครับ ไปเรียนหนังสือครับไปศึกษามาก่อนศึกษาหาความรู้ครับเพราะไม่เช่นนั้นครับเคลมไปเคลมมาเนี่ยพอไปศึกษาเนี่ยจะมาเกิดรู้ทีหลังว่าชนชาติตัวเองนั้นนะมันไม่เคยมีวัฒนธรรมที่เกี่ยวเนื่องเป็นประวัติศาสตร์มาเลยตั้งแต่อดีต เพราะประวัติศาสตร์นั้นบันทึกจากชนที่สร้างชาติครับ ชนที่สร้างศิลปวัฒนธรรมมีจารีตประเพณีครับ ไม่ได้บันทึกมาจากการคิดนึกไปเองนะครับ ผมอยากให้ท่านได้ไปดูคลิปที่ผมได้ไปดูมาเหมือนกันนะครับแล้วก็ไปศึกษาต่อยอดค้นคว้าแล้วก็มาเล่าให้ท่านฟังนี่แหละนะครับก็เป็นคลิปของท่านหม่อมหลวงกรกสิวัฒน์เกษมศรีนะครับทางช่อง ดี บี ซัวเถานะครับ อี พี ที่แปดร้อยสิบนะครับชื่อว่ารากเหง้าแท้ก่อนสยามของไทยคือใครเนี่ยผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะครับ นี่ก็เป็นการเจาะลึกเมืองโบราณทวารวดีซึ่งฟังแล้วเพลินมากนะครับฟังแล้วก็อดที่จะค้นคว้าศึกษาต่อแล้วมาเล่าให้ท่านฟังแบบวันนี้ไม่ได้นะครับ รวมถึงการสืบค้นทางอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งมีแหล่งความรู้ข้อมูลให้ท่านได้ศึกษาอย่างมากมายเพลิดเพลินนะครับเพื่อให้เรารู้ว่ารากเหง้าของชนชาติเราเองเนี้ยมีประวัติศาสตร์มีความเป็นมาอย่างไรจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์จากสิ่งที่มีคนที่เขาศึกษาแล้วจดบันทึกเอาไว้ ไม่ใช่จากกำแพงโบราณสถานที่ไหนครับ ขอความสวัสดีมีชัยจงมีแก่ทุกท่านทุกคนเทอญสวัสดีครับ